เพิ่นว่าสิใส่เอากุ้ง <laughs> ค่ำมืดตื่นตาไปเฮ็ดอิหยังบัดนี้พี่น้อง อ้าว อ้าว เพิ่นไปเฮ็ดอิหยังบัดนี้ อืม เธอจะสู้กับฉันเหรอ ดึกแล้วยังไม่นอน เอ้า อะไรอ่ะ จุดพลุเหรอ ระเบิดเหรอ หึ ไปจุดพลุที่ไหน
ฉันใส่เอากุ้งนะฉันไม่ใส่เอาอีปูนะทำไมเยอะจัง
เอามาดองสิ ว้า เธอ ทำไมเธอได้เยอะจังเลย เฮ้ย เอามา เอามากระปูน่ะ เอามาเลย ไหน
ฉันใส่กุ้งฉันไม่ใส่กระปูซะหน่อย
<laughs> เอาคุกก่อน เอาคุกก่อน โอ้ งานอะไร จุดพลุยิ่งใหญ่อลังการจัง เอ้า เอาคือบ่แกะออกเลย ครั้งแรก ทำไมมันมีแต่กระปู ว้าว พอดีดองทั้งนั้นเลยเธอ จะเขาเจ้าจัดงานอิหยังพี่น้อง จุดบุมบัมบุมบัม สองเฒ่าหากินกลางคืนอีกแล้วพี่น้อง หากินในหนอง ที่แรกว่าสิไปบ้านเอื้อยศรีฝนตกพี่น้อง กับ ไอ้ มันมืดแน่ ก็เลยว่าให้ซุเพิ่นกินซะ ก็เลยบ่ได้พากันไป เอา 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 เพิ่นว่าสิใส่เอากุ้ง <laughs>
อ๋อ
ได้อยู่
โอ้ยขาดจนเบิด
มีแต่ปลาได้ถือ <laughs> อืม ใส่เอากุ้งนะเนี่ย งานที่ไหน คือตัวใหญ่แท้ โอ้ เอาออกค่ะ ตันดังดิ ไป <laughs> ไปดูหลังที่สาม <laughs> โอ้ย หัวดังไป เจ้าสีหายก็จะนอนแล้ว เดิกไปได้พี่น้องประมาณเกือบสองทุ่มละ <laughs> ป๊าด กระปูที่หนึ่ง โห ได้อยู่กุ้งก็ได้บ่หลายบ่เท่าปู อืม
มันสิหนีบบ่เฮ็ดหนู
คันกระปูเข้าแล้วกุ้งบ่ค่อยเข้าเดะพี่น้อง เพราะว่าเขาปูเข้าไปกวนมัน กุ้งมันก็บ่ค่อยเข้าบัดนี้ อันนี้คือใส่ลองเบิ่งในหนองเด้อพี่น้อง ในหนองเราเองอันนี้นะ กุ้งนะมีไหมก็พอมีอยู่ เจ้าใส่จักหลัง เอ้าคือว่าเห็นถิ่มลงถิ่มลง ใส่สามหลังนี่ มีแต่กระปู เจ้าสิไปก้อยกินเหรอ ผักหอมเปรย์ข้อยน่ะบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำ เด็ดเอาเด็ดเอา โอ้ ผักหอมน้อยนะ อุ๊ย จะแม่นว่าลกเอาลกเอา
อยากค่อยกว่าเออค่อยปลูก
เออ เขาเจ้าปลูกอยู่เนาะ ต้นบ่ทันใหญ่ เสียดายแล้ววะ เอ้า คือเสียงปึ้งบาดเดียว งานอิหยัง งานแข่งเรือเหรอ จุดพลุเหรอ บึมบัมบึมบัม แข่งเรือที่ไหน ทำไมเราไม่รู้จัก ก็จุดพลุทางพี้ทางบ้านเอื้อยศรีพี้พี่น้อง ต่ำต่ำ ผลงานเพิ่นพี่น้อง กระปูนาทีหนึ่งเลย อะ ทีแล้วนะ มาค่ะที กระปูใส่ อ่า เจ้าไปเห็นอ้อมกระปูให้เขากินคืออยู่บ้านเจ้าวะ มาสิเก็บกระปูใส่ โอ้พอดีก็ตำบักหุ่งอะไรกระปูกันนะ มีแต่กระตัวน้อยๆสำเนียงพอดีแซ่บ เนี่ยถ้าดองเอาแบบนี้นะ เล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยพอดีแซ่บเลยสำเนียง ค่อยไม่จับนะแต่อย่ามันหนีบ อืม อืม มีพอก้อยให้เจ้ายุ <laughs> ดี พี่ กระปูเยอะจังเลย ใส่กันสามหลัง มันก็มีอยู่ในนอกกุ้งนี่น้องเขานี่ก็ได้
ตัวมันจะใส่
โยเจ้าใส่น้อยเหรอ ติดกำหนึ่ง ปน <laughs> ป่นกุ้งกิน ไป เธอหิวข้าวรอบดึก เธอจะ ป่น ป่นกุ้ง ส่วนกระปูก็ขังไว้ กุ้งเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยถึกแล้วของแนวว่า กระปูเข้าไปกวนมัน ไปสิกินป่นกุ้ง บ่ได้ไปใส่แต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ย
โถ
<laughs> เจ้าใส่น้อยฮะคือว่าถิ่มลงถิ่มลง มื้อหน้าซะก่อนสิพาทุกคนไปใส่อยู่ อั่น หนองลุ่ม หนองแม่วงดอกหวา ป่นกุ้ง อื้อ เผ็ด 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 เผ็ด
นี่คุณยกเอา
<laughs> ก็มันเผ็ดจริงๆ อืม เค็ม <laughs> อุ๊ย ยิ้มแหน่ เฒ่า
นี่เห็นบนนี่ซอเดอร์
<laughs> ยิ้มแหน่
บ้า
หิวข้าวแรงบ่ <laughs> แนวกุ้งมันน่ะยุบเดียว
ซอเดี๋ยวสิถือมีดค่อยไปใกล้
<laughs> คันกุ้งหลายไคอยู่เนาะพี่น้อง ทั้งหมากพริก ทั้งนั่นปลาแดก
ๆเบิ้ง
<laughs>
ไปซื้อละไปไหมบ้า
เดี๋ยวข้อยสิเอาคลิปมารีวิว
<laughs>
<laughs> เออ เพิ่นตกน้ำ <laughs>
ไปไหม
อยากหัวดังดังก็หัวบ่ได้ มันดึกแล้วย้านเขาฮ้าย โอ๊ย น้ำตาแตก <laughs>
ซอตัวนี้เด้อ
<laughs> โอ๊ย น้ำตาแตก พอดีบ่ โอ๊ย หอมเดะเนาะ ไป ก้อยกุ้งเพิ่นพู้นพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ กุ้งเป็นเหตุ
ไปไปแม่
<laughs>
ห่วย
เออ ข้อย ข้อยบ่หัวก็ได้ซะ <laughs> ก้นก็มี
มาซอตัวนี้เด้อ
<laughs> ก้นก็มีแต่ขี้ดิน <laughs> โอเคเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เจ็บไส้ <laughs> กุ้งเป็นเหตุ